โอ้ โอ้ดัง ขอบ้านโป่งหน่อย
อันนี้ก็บ้านโป่ง
นี่บ้านมันโป่ง
อ๋ออันนี้
อันนี้ก็บ้านโป่ง เดี๋ยวผมจะถามพี่อันหน่อย
ครับ
อันเนี้ย ถ้าเรามาเจาะใส่แบบเนี้ยมันจะดียังไงเนี่ยรูสองรูเนี่ย
ดียังไงผมว่ามันเข้าตรงกว่า
เออ อ่ะ อ๋อ
มันตรงกว่าอ้าววันนี้เอารถคันนี้มาเหรอ
พอดีรถคันนู้นมันเสีย
บ่
ครับผมเปิดเสียงได้ไหม
โอ้
เปิดได้
อ๋อเดี๋ยว
วันนี้มาเยี่ยม
อยู่ไอ้นนท์
ช่างอันนะครับ
ครับ
วันนั้นเรามาหาช่างอันรอบหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับอยู่กับผมแฟนพี่ครับ
วันนี้มาหาช่างอันหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออั๋นครับ
ช่างอัน
ช่างอันครับโอ้โหเฮ้ยพี่อันนี้มันอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นเงี้ยเอาออกมาได้ไหมอ่ะ
พี่อัน
ครับ
อันไหนนะของไอ้เสียตะนี่เหรอ
อันนี้แต่ตาครับ
ใช่ไหม อันนั้นบ้านโปร่งเนาะ
ถ้ามันแบบนี้เหรอพี่ ฮะ
ใช่ครับ
เจาะใส่ตูดแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ้าวทำไมทำเงี้ย
สวัสดีครับอยู่กับ
พี่บอกผมได้ไหม
ครับ
มันเป็นสูตรใช่ไหมพี่อัน
เรามาอยู่กับ
ใช่ครับ
ไหนพี่เอาออกมาให้ผมดูหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้
พี่อัน
ยกดูได้เลย
เนี่ย
ช่างอัน โมเตหูแตกครับ
แล้วก็บ้านโป่งเทครับ
ใส่แต่ด้วย
นี่ฉายาเขาอ่ะช่างอันโมเต
เฮ้ยพี่ อ๋อนี่ว่ะนี่แต่พี่เลยใช่ไหม
หูแตกเลย
ใช่
พี่รับโมเองเหรอ
ทำเอง รับโมเองทำสี
ช่างอัน
นู่น
รับโมเองทำสีให้ด้วย
โมแตรหูแตก
หูแตก
เอ้า
เท่าไหร่เนี่ยพี่
หูแตกเลยวะ
ไอตัวนี้
แตก
เนี่ย ตัวใหม่เลย 4,500 บาท 4,500
ถ้าเดิมๆมันเท่าไหร่
เดิมๆ2,600
2,600ค่ามาโมงเนี่ย
มาโมด้วยทำสีให้ด้วยก็คิด 4,500 รวมกัน
4,500 โอ้ ก็คือในนอนนี่เราแยกได้ไหมไอ้ตัวนี้กับตัวเนี้ย
อันนี้อันเดียวกันบอก
อันนี้ของตะพระรามสอง
ได้เลย
ก็ได้ก็คือตัวต่อตัวก็ได้
อันนี้บ้านโป่ง
ตัวต่อตัว
อันนี้บ้านโป่งอ๋อนี่บ้านโป่ง
บ้านโป่งแท้
มันจะดัง
ถ้าของบ้านโป่งแท้ต้องดูตรงนี้
ผมพูดตรงๆผมว่าใช้ตัวเดียว
อ๋อ
มีตัวเอกลักษณ์
เข้าสองห้องอ่ะ
อันนี้
มันจะโอเคกว่า
ใช่ไหม โอ
อันนี้ของปลอมบ้อกไม่มีบ้านโป่ง
อันนั้นของแท้เหมือนกันได้เป็นของค่ายของ
อ๋อ
ของตา
ตะพระรามสอง
อ๋อ ของตะ
อยู่ที่ห้องมีอีกเป็น10
บ่
แต่ยังไม่ได้เอามาเพราะมันเอามาไม่ได้
อันนี้บ้านโป่ง
พี่ตะ ผมเอ้ย
ขอฟังบ้านโป่งได้ไหม
พี่ตะ
ได้
อ๋อ
เอาฟังเสียงหน่อยพี่
เดี๋ยว
อันนี้โมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวฟังเสียงอีกรอบ
ช่างอันเขาจะจัดให้ครับ
พอดีเราผ่านมาแล้วก็เลยแวะหาช่างอันหน่อย
ขอสามชาติเลยพี่
อันนี้ลมบ่ใช้ลมบ่
ไม่ลง
เอาใครผ่านมาก็แวะเปลี่ยนยางก็เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนได้นะ
นี่อยู่นนดินแดงเหรอ
ใช่ครับ
นี่ถ้าง่ายๆก็
เท่าไหร่
นนดินแดงเลย
ลงโนนมาก็เห็นเลยคันแรกนี่แหละ
เสียบใส่นี่เลย
โอ้ โอ้ดัง ขอบ้านโป่งหน่อย
อันนี้ก็บ้านโป่ง
นี่บ้านมันโป่ง
อ๋ออันนี้
อันนี้ก็บ้านโป่ง
เอาอู้ทำไมมันดังเนี่ยอันนี้โมเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โมแล้ว
อู้แน่นอน เอาฟังสามาเลยอันนี้ของใคร
อันนี้ของตะพระรามสอง
อันนี้ตา
ตะพระรามสอง
อ๋ออันนี้เป็นแบรนด์เขาเลยเหรอ
ใช่ใช่แบรนด์ตะพระรามสองเลย
อันนี้ของตา
อันนี้ช่างต้องเอามาโมใหม่ไหม
โมใหม่หมด
อ๋อโมใหม่หมด โอ้สุดยอด
แสบแก้วหูอ่ะ
เออ
เป็นไงพอได้ไหม
เรามาดูบ้านโป่ง
ของตะกับของบ้านโป่งเท่ากันนะ
อันนี้ตะ
โอ้พี่อันหูแตกจริงวะพี่
<laughs> อันนี้บ้านโป่ง
จริง
เอาเรื่องวะ
ดูบ้านโป่งกัน
แต่พี่อันโมได้หูแตกจริงอ่ะสมชื่อของพี่อันเลย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
สุดยอดเลย
สมชื่อของช่างอันเลยครับ หูแตกครับ โอ้โห
บ้านโป่งแต่ว่าเสียง ของตะจริงๆเสียงมันจะไม่ค่อยใสแค่นั้นเอง
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมจะถามพี่อันหน่อย
ครับ
อันเนี้ย ถ้าเรามาเจาะใส่แบบเนี้ยมันจะดียังไงเนี่ยรูสองรูเนี่ย
ดียังไงผมว่ามันเข้าตรงกว่า
เออ อ่ะ อ๋อ
มันตรงกว่าเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
มันต้องแยกใช่ไหมเจาะ
ใช่มันแล้วแต่สูตรใครสูตรมันอะผมพูดตรงๆแต่ว่าความรู้สึกผมว่ามันเข้าตรงกว่าแค่นั้นเอง
ใช่ไหม แต่บางเจ้าเห็นเขาใส่ในนี้ก็ใส่โซลินอยด์ตัวนี้เลยผ่านตัวนี้เลย
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ช่างครับแล้วแต่
อันนี้เราไปเจาะมาเองใช่ไหม
ใช่ครับเจาะเองทำเองหมด
อันนี้โมข้างในไหม
โมใหม่
เออ
โมใหม่หมดเลย
หมดครับเพราะว่าเปลี่ยนแผ่นให้ใหม่หมด
ไม่ค่อยเห็นใส่
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกก็
แบบนี้เนาะ
รับประกันแผ่นอ่ะให้ปีหนึ่ง
อืม
อ๋อปีหนึ่งเหรอ
ครับ ถ้ามีปัญหามาเปลี่ยนได้เลยเคลมได้เทรนนอยเนี่ยให้6
อ๋อ
เดือน
อ๋อซิลนอยรับการด้วย6 เดือน
ใช่
เดือน คือรับประกัน คือพูดง่ายๆผมเองรับประกันของเราเองไง
อันนี้ใส่
เนี่ยนะถ้าเสียงเข้านี่เอ้ยลมเข้านี่กับเข้านี่อ่ะมันแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันเยอะไหม
ผมว่าก็ผิดไปไกลนะเดี๋ยว
แต่ขอไอแบบ
ใช่ไหม
เอาเสียงที่ออก
ที่ยังไม่โมหน่อยดิพี่
ธรรมดาหน่อยดิ ไม่แน่นอน
เออ
เนี่ยผมสงสัยไง
แบบเนี้ยมัน
ผมว่าจะถามพี่อ่านตั้งแต่วันนั้นแล้วผมลืม
ใส่รถกระบะได้ไหมเนี่ย
ถ้าแยกออกจากถังลมแต่ละถังเลยอะ มันจะไม่ สวดกว่านี้บ่นี่บ่อ๋อ
อ๋อเนี่ยอันนี้แบบเดิมๆใช่ไหม
อันนี้เดิมๆอันนี้ของตะของมัดปง
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้โม
อันเนี้ยเนี่ยเออเข้าอย่างเงี้ย
อันนี้แค่เสริมเซน้อยอย่างเดียว
อ๋ออันนี้ใส่ซิลินอยด์ไม่ได้ทำตูดไม่ได้ทำอะไร
อันนี้ไม่เจาะแต่งตรงนี้
ก็ ใช่
ใส่ด้านบน ปกติเขาจะมาแบบตรง
เนี่ยผมก็เลยสงสัยว่าเข้านี้กับเข้าสองอันเนี่ย
เอาลองดูไอ้ตัวนี้
มันแตกต่างยังไง
อ่า
มันแล้วแต่สูตรใครสูตรมันช่าง
ผมจะถามพี่อ่านตั้งแต่วันที่ผมมาวันนั้นอะไรไง ผมก็เลยไม่ได้ถาม
อ๋ออันนี้ใช้ลมอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ปั่นมาจากรถกระบะบอก
ฟังไม่ออกเลย โอ้ปั่นงี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้ยตัวปั่นลม อ่ะอันนี้แบบยังไม่ได้โม
แค่เสริมเซน้อยอย่างเดียว
อ๋ออันนี้เสริมซิลินอยด์เฉยๆเหรอ แล้วทำตูดทำอะไรยังเนี่ย
อย่าง
ยังเหรอ
ผมว่าเดิมๆมา มันก็ดังตัวของมันก็ดังแล้วอะ ดังผิดกันไหม
อันนี้บ้านโป่งใช่ไหม
ผิดกันพี่ ผิดกันเลย
อันนี้ของตาใช่ไหม
ใช่ของตา
โอ้ของตะ
แค่เสริมซีมาอย่างเดียว
แต่อันนี้มันลั่นกว่าดิ
โอ้
แต่นั้นมันเข้าตรงกว่าใช่ไหมมันผิด
ใช่ ไหนพี่ลอง เท่ากันนี่ผมอยากลองเสียงแบบ
ของตาเขาเอาต้องเอาค่ายของตา
ใกล้ๆกันอ่ะ
ต้องเอาค่ายของตา
เออเอาค่ายเดียวกันอ่ะลองเสียงมา
อันนี้ของค่ายของตา
เออ
โอ้ย
เสียแก้วหูเลยไหม
เสียมือเสียมือ เอาต่อเป็น
แต่อันนี้ไม่ค่อยกล้องเท่าไหร่เนาะ
อันนี้พี่อัน
ดูทรงอ่ะ
ช่างอันนี่เขาจะรับติดตั้งนอกสถานที่ด้วยนะครับถ้าสนใจก็โทรมา
เอาเบอร์โทรมีไหมเนี่ย
มีครับ
รับด้วยเหรอ
รับ
รับครับ
เบอร์โทรอะไรครับ
วันนั้นก็ไปทางสุรินทร์ก็ไป
ใช่ไหม
โทรหน่อย
086-264-6000
เฟซอะพี่
เฟซก็คุณาธรสมบุญทรัพย์
อะไรนะพี่
คุณาธรสมบุญทรัพย์
คุณาธร
สมบูรณ์ทรัพย์
พี่อันเคยไปคอมเมนต์ในเพจอยู่ผมนะชื่อนั่นเลยใช่ไหม
ใช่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 ครับ
อ่ะที่ไหนหันมานี่ รถมอเตอร์ไซค์
เออมัน
โอ้ลั่นเลยครับ
แตกต่างเยอะมากเลยนะพี่อัน
แก้วหูใช่ไหม
เยอะ
เยอะเลย เอาเรื่องเลยพี่
อันนั้นเข้านู่นอันนี้เข้าตูด
อันนี้ราคาเท่าไหร่ พร้อมติดตั้ง
เอาเฉพาะตัวเปล่าดีกว่าติดตั้งมันก็อย่างว่าตัวเปล่าอย่างเดียว
เออเอาตัวเปล่ากัน
เนี่ยชุดนี้ก็ที่ผมขายอยู่3,900
3,900
ใช่ของตะนะ
อ่า
ใช่
แล้วของบ้านโป่งล่ะเท่าไหร่
บัตรตรงแท้ก็ชุดหนึ่ง4,500แต่จริงๆตัวเนี้ย
4,500
ผมมันต้องคิดค่าทำสี
อ๋อนี่เรามาทำสีเองเหรอ
ทีนี้ ใช่ครับทีเนี้ยผมวันนั้นฝนมันตกไง เลยไปวางทับก็เลย ผมเอาแค่ราคานี้สีผมไม่ได้คิด
อืม
เฉพาะค่าสีอย่างเดียวหมดก็200-300แล้ว
อืมใช่ใช่
โอ้เจ๋งครับพี่สุดยอดเลยครับ
ใช่
เอาใครเอารับปัดน้ำฝนเท่าไหร่
เยี่ยมเจ
มันน้ำฝนก็มีคู่120 160 200ถ้าของแท้ก็250 บาทก็ยกก้านก็มี250 350
ใครผ่านมาแถวโนนดินแดงก็
แวะได้ครับ
ซื้อได้ครับ
นี่
นี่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 ครับถ้าเบอร์โทรติดต่อนี่เบอร์โทรกับเฟซ
แต่ผมพี่แต่ผมเห็นไฟนี้ไม่ได้นะผมจะหักลงข้างทางอย่างเดียวเลยเนี่ย
ช่างอันโมแตหูแตกเบอร์โทร 0862646000
เออติดสีเขียวสีนี้เพราะว่าเนาะสีแดงสีขาวอะไรเงี้ย
เรด้วย
เดี๋ยวฟัง
ผวาเลยนะ
ช่างอันครับ
เดี๋ยวฟังให้รถ
สามชาติเลยพี่ไหนเขาสามชาติน่ะ
พี่ไม่เป็นนะ
บอกเจ๊ไปบีบให้หน่อยดิ บีบเป็นเปล่า
โอ
เออ้โอ้ลั่นวะ
แน่นอนแซมจัดไป
ฮะ ลั่นวะ
ปี
ขอสามชาติ โอ้
ไปมันลั่น
แม่ก็ลั่นเลยวะฮะ
แล้วกี่ปากพี่
ฮะพี่ปาก
พี่
แปดปาก
ผมจะ
แปดปากครับ
ไหน
วู้
จริงอะ
ครับ
แปดปาก
แปดปาก
ไหน
สี่ตัว
ไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนขอดูหน่อย
ดูตรงกุ้งดูเดี๋ยว
แปดปากเลยเหรอ
ป๊าด
ตัว
ไหน
มันทั้งหมดเลยเหรอ มันโป่งหมดเลย
ไหนอยู่ตรงไหนอะ
โอ้อยู่ตรงไหนไม่เห็นน่ะ
โอเคครับ
โอ้นี่ไง
สวัสดีครับ